อ่ะเดี๋ยววันนี้เราปิดท้ายข่าวกันที่ความน่ารักสักนิดนึงความสดใสสักนิดหนึ่งนะ
ครับ
ตัวแทนสมาชิกองค์กร YWAM ไทยสหรัฐอเมริกา แล้วก็เม็กซิโกค่ะ ก็ได้ร้องเพลงอวยพรในโอกาสเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ผ่านเพลง Joy to the World ค่ะ นี่บรรยากาศน่ารักเลยค่ะแต่ตะวันนี้นะคะที่ NBT สุราษฎร์ธานีของเราค่ะ ตัวแทนสมาชิกองค์กร YWAM ไทยสหรัฐอเมริกาและเม็กซิโกค่ะ ก็ได้ร่วมร้องเพลงอวยพรในโอกาสเทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ค่ะผ่านบทเพลง Joy to the World นะคะหรือว่าพระทรงบังเกิดความสุขเปรมปรีที่มีแก่ชาวโลกนะคะก็มีการซื่อถึงเรื่องราวถึงการเฉลิมฉลองในชัยชนะของพระเยซูคริสต์แสดงถึงความชื่นชมยินดีที่พระเยซูคริสต์ได้นำหนทางที่จะคืนดีกับพระผู้เป็นเจ้ามาให้มวลมนุษย์ค่ะ
ครับโดยทางนี้สมาชิกกลุ่ม YWAM นี่แหละครับได้มีเป้าหมายที่จะร้องเพลงอวยพรและประกาศข่าวดีในเทศกาลพิเศษนี้ที่ศูนย์ราชการสถาบันการศึกษาในจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมอธิษฐานอวยพรให้ทุกคนประสบความสุขความสวัสดีในเทศกาลวันคริสต์มาสนะครับและก็วันปีใหม่ 2023 ตามความ ตามคำขวัญประจำองค์กร YWAM นะครับนานาชาติคือรู้จักพระเจ้าและก็ทำให้พระเจ้าเป็นที่รู้จักครับ
นี่เขาก็เวียนกันไปในส่วนราชการโรงเรียนอะไรแบบนี้ก็ขอบคุณมากนะแต่ว่านี่
ครับ
NBT ของเราก็มีซีซั่นแล้วก็คึกคักกันเลยทีเดียวค่ะ
ครับ